สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีพฤษภ ลัคนาพฤษภนะคะ การทำนายจะมีทั้งหมด 3 part นะคะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ Time Stamp จะอยู่ใต้ description box นะคะ โอเค part คนโสด สถานการณ์ความรักจะเป็นยังไง ไพ่ในฝั่งคุณนะคะ 9 ไม้เท้านะ 2 ถ้วย Queen of Wands นะคะ Lovers นะคะ แล้วก็ 6 ไม้เท้า ชาวธาตุไฟค่อนข้างเด่น Energy ธาตุไฟค่อนข้างเด่น หรือคนที่เข้ามาเป็นชาวธาตุไฟค่อนข้างเด่นนะคะ เมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ บางคนในที่นี้มีกำแพงนะ มีกำแพงต่อการที่จะเปิดใจ ที่จะเปิดโลกใหม่ ที่จะเปิดโอกาสให้กับตัวเอง บางคนอยู่ใน safe zone นะคะ ไม่พร้อม ยังไม่พร้อมที่จะเปิดอกเปิดใจให้กับใครนะคะ หรือบางคนเนี่ยอยู่ในโซนของตัวเองก็คือไม่ออกไปเจอใครเลย ไม่ใช้ คือใช้โซเชียล แต่ก็ไม่คิดจะหาใครใหม่อะไรใดๆในเชิงที่แบบว่าที่จะเปิดโอกาสให้ตัวเอง ทั้งๆที่บอกเลยนะคะ ถ้าคุณเปิดนะ เปิดกำแพงของคุณออกมาเนี่ย คุณจะได้เจอคนใหม่เป็นรักครั้งใหม่ ที่ถูกใจเลยแหละ 6 ไม้เท้าคือค่อนข้างจะเป็นความรักที่คุณรอคอย เป็นบุคคลที่คุณรอคอย ไม่ใช่คนเก่า แต่คนเก่าก็มีเกณฑ์ที่คุณอาจจะได้ยินข่าวสารจากเขานะคะ แต่เด่นที่สุดก็คือคนใหม่ คนใหม่ที่ตรงสเปค คุณวางสเปคไว้ 1 2 3 4 ยังไง โอกาสที่จะตรงตามสเปคของคุณเกือบครบทุกข้อเลยด้วยซ้ำนะคะ มีโอกาสที่คุณจะตกหลุมรักเขาแบบงงๆ มีโอกาสที่คุณจะได้ตกหลุมรักคนคนนี้เลยนะ เพียงแค่คุณลดกำแพงหรือเดินออกมาจากกำแพงที่คุณปิดอยู่อะ แค่นั้นเลยนะคะ ทีนี้ดูฝั่งคนคนนี้หน่อยนะคะ คนคนนี้นะคะ สถานการณ์ความรักของเขา 9 เหรียญ Temperance นะคะ โอ๊ย หลายใบ เอาใหม่ จิกมาหลายใบนะคะ 8 ไม้เท้า 5 ดาบ แล้วก็ 4 ไม้เท้านะคะ คนคนนี้นะคะ ค่อนข้างเด่นว่าเขาเป็นคนโสด แล้วก็เป็นคนบ้างาน พอสมควรนะคะ ไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักเท่าไหร่นะคะ จะโฟกัสในเรื่องของความมั่นคงของตัวเองนะคะ แล้วก็ความมั่นคงของหน้าที่การงานนะคะ ค่อนข้างบ้างานนั่นแหละ มีคนเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ แต่เขาไม่ได้สนใจใครเป็นพิเศษนะคะ ไม่ค่อยได้สนใจใครเป็นพิเศษ สนใจแต่ตัวเอง สนใจแต่การงานนะคะ ของตัวเอง ขยายสถานการณ์ความรักเพิ่มเติมมือที่3ของขวัญงานงอกนะคะ แล้วก็ commitment พันธนาการนะคะ บางคนนะคะ อยากจะปิดใจตัวเองหรือไม่พร้อมใจตัวเอง เพราะว่าหนึ่งคือยังมีพันธนาการเกี่ยวกับคนเก่าๆ พันธนาการในเรื่องของความรู้สึก ในเรื่องของ ภาพจำเก่าๆ ประสบการณ์เลวร้ายเก่าๆที่ผ่านมา มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อย คุณไม่อยากจะ เจออะไรที่จะเหมือนอย่างที่ผ่านมา คืออย่างที่บอกว่า ทุกคนนะมันไม่ได้เหมือนกันหมดหรอกนะคะ อดีตก็คืออดีต อนาคตอาจจะเหมือนอดีตก็ได้ แต่อาจจะไม่เหมือนก็ได้ มันอยู่ที่เราจะเจอคนแบบไหน หรือเราจะรับคนแบบไหนเข้ามามากกว่า แต่โอกาสที่คุณจะได้ของขวัญหรือว่าคนใหม่ที่ถูกใจก็ค่อนข้างสูงนะคะ ต่อไปฝั่งเขาคนนี้ล่ะคะ เป็นยังไง หลักฐานนะคะ ฉุนเฉียว ความขัดแย้ง แล้วก็หาเวลานะ คือเขาไม่ค่อยชอบความสัมพันธ์ toxic อะ เขาจะเจอความสัมพันธ์ toxic เข้ามาเยอะนะคะ แล้วเขาก็ไม่ค่อยที่จะมีเวลาที่จะให้กับคนรัก ถ้าเขาจะมีแฟนนะคะ แล้วเขาเบื่อความขัดแย้งค่อนข้างเยอะเลยอะ คือเขาไม่ชอบนะคะ ความ toxic นะ ถ้าใครจะเข้ามาก็ต้องเป็นความสบายใจให้กับเขา หรือเข้ามาแล้วทุกอย่างต้องทำให้ชีวิตเขาดีอะ หมายถึงว่ามา support เขา เข้าใจเขา เข้าใจชีวิตของเขานะคะ ซึ่งมองว่ายังไม่ค่อยเด่นนะคะ ยังไม่ค่อยเด่นว่าจะมีใครใหม่ลักษณะนั้นเข้ามา ต่อกันที่ความคิดความรู้สึก ถ้าสมมติว่าคุณกับเขาเนี่ยได้เจอกัน ได้คุยกัน คุณมีการเปิดกำแพงของคุณออกมา ลดกำแพงของคุณออกมาจาก safe zone เนี่ย เขาจะคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง Death นะคะ Lovers 6 ดาบ 5 ดาบ แล้วก็ 6 ไม้เท้า สิ่งที่เขาคิดเลยก็คือ เหมือนเขาจะรู้หรือมีการพูดถึงในเรื่องของอดีตหรือเปล่า หรือเหมือนเขาจะรู้ว่าคุณเพิ่งเจอกับ หรือคุณเจอ หรือคุณยึดติด กับความรักที่ผ่านมา มีแผลเก่าอยู่ นะคะ เขาเห็นใจคุณนะ มองว่าเขาเห็นใจคุณ เขาเข้าใจ เพราะตัวเขาก็เคยผ่าน มาเหมือนกัน ผ่านจุดที่เป็นความรักที่ toxic มา แล้วเขาก็ไม่อยากได้ความรักที่ toxic เหมือนกัน แล้วเขามองเห็นถึงบางอย่างที่มีความคล้ายเขา บางอย่างในตัวคุณที่มีความคล้ายคลึงกับเขา นะคะ ที่ทำให้เขามองว่า ถ้าฉันเปิดใจกับคนนี้ก็คงจะไม่แย่หรอก มองว่าคนคนนี้ก็น่าจะเข้าใจในจุดยืนที่ฉันเป็น หรือในจุดยืนที่เขาเป็นน่ะ หรือในชีวิตที่เขาเป็นต่างๆ ก็คงจะไม่มาเยอะอะไรกับเขาหรอกมั้ง ถ้าเรามีการพูดคุยกันต่างๆใดๆนะคะ มองว่าหลายๆอย่างในความเป็นคุณก็ค่อนข้างที่จะ ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ สเปคเขาอยู่ในระดับเหนือจะเป็นรูปลักษณ์ภายนอกด้วยแหละส่วนหนึ่งนะคะ โอเค ฝั่งคุณล่ะคะ จะคิดและรู้สึกยังไงกับเขา6ถ้วย 10ไม้เท้า 5 อก 5ไม้เท้า 4เหรียญ คุณยังยึดติดอยู่กับความรักที่ผ่านมา เกี่ยวกับคนเก่า นะคะ เกี่ยวกับคนเก่า มันเลยทำให้คุณไม่ได้เปิดใจกับเขามากพอนะคะ ต่อให้เขาจะตรงสเปคคุณขนาดไหนก็แล้วแต่นะคะ แต่คุณยังยึดติดอยู่กับอะไรบางอย่างอยู่ นะคะ มันทำให้คุณยังแบบ ไม่ได้คืบหน้าในความสัมพันธ์เท่าไหร่ แล้วก็ในความรู้สึกด้วย นะคะ ไม่ได้คืบหน้าเท่าไหร่นัก แอบหนักใจด้วยซ้ำ นะคะ แอบหนักใจด้วยซ้ำว่าเขาจะแบบ สิ่งที่เขาเป็นอยู่ตอนเนี้ย เป็นแสดงหรือเปล่า เป็นการแสดงหรือเปล่า หรือเป็นตัวตนเขาจริงๆ คุณแอบ เป็นความระแวงนะคะ พารานอยเบาๆด้วยซ้ำอะ เกี่ยวกับเขาเนาะ ทีนี้ขอขยายความรู้สึก ลึกๆของเขา 1เหรียญ โอกาส ของความสัมพันธ์ ใช่ ฉันก็ต้องการที่จะให้โอกาสความสัมพันธ์ของฉันแหละ แต่แค่กับคนที่แบบ โอเคอะ yes you are right ก็คือหมายถึงสิ่งที่คุณคิดอะมันก็ใช่นั่นแหละ ถ้าถามว่าเขาแสดงหรือเปล่า มันก็แสดง คือเขาไม่ได้เป็นตัวเองทั้งหมดหรอก นะคะ เขาก็แสดงส่วนหนึ่งคือ ก็ยังไม่ได้เป็นตัวเองอะ แต่ถามว่าเฟคหรือเปล่า มันก็ไม่ได้เฟคขนาดนั้น แต่ก็คือก็ไม่ได้เป็นตัวเองขนาดนั้นน่ะนะคะ ตรงไปตรงมาเวอร์ ต่อไปนะคะ บทสรุป Temperance <coughs> 2ถ้วย Lovers เพียงแค่คุณเปิดใจนะคะ ต่อให้เขายังแสดงอยู่หรือเขายังไม่ได้เป็นตัวเอง แต่ไม่ได้ถึงขั้นเฟคแต่คือแค่ไม่ได้เป็นธรรมชาติเท่านั้นน่ะนะคะ มันก็ทำให้คุณกระชุ่มกระชวยใจได้นะ เอาจริงๆ จากเดิมที่คุณอาจจะห่อเหี่ยวมานานนะคะ คุณอาจจะได้รับความรู้สึกว่าความเข้าอกเข้าใจ เขาเคยเจอแบบคุณนะคะ คุณได้เจอกับคนที่เจอมาคล้ายๆกัน แล้วเขาก็เข้าใจความรู้สึกของคุณ และคุณก็เข้าใจความรู้สึกของเขา นะคะ passion ซึ่งความรู้สึกของคุณเนี่ย มันจะค่อยๆเพิ่มขึ้น ความรู้สึกของเขาก็เช่นเดียวกันนะคะ มองว่าแค่คุณเปิดกำแพง เปิดใจ ความสัมพันธ์นี้มีโอกาสได้ไปต่อ มีโอกาสได้ศึกษาดูใจกันต่อนะคะ ขึ้นอยู่กับคุณด้วยนะ โอเค part คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคนแล้วก็คนคุยเนาะ ไพ่ในฝั่งของคุณนะคะ 6เหรียญ 7ไม้เท้า โอเค คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่ มีคนหนึ่งที่พยายามเยอะกว่า อีกคนหนึ่ง คนหนึ่งให้ อีกคนนึงเอาแต่รับ แต่ไม่ค่อยให้ได้เท่าไหร่ นะคะ คุณรู้สึกว่าในความสัมพันธ์มีบางอย่างผิดปกติ คุณรู้สึกว่าเขาโกหก คุณจับได้ แต่เขาไม่ยอมรับ แต่เขาไม่ยอมรับในคำ แสดงของเขา ในคำโกหกของเขา แล้วคุณรู้สึกว่าเซนส์ของคุณค่อนข้างเด่นมากเลยว่าเขาน่าจะมีบางอย่างปกปิดปิดบังคุณอยู่นะ ดีกว่าชาวธาตุดินธาตุน้ำนะคะธาตุน้ำค่อนข้างเด่น energy ธาตุน้ำเนาะมีนกรกฎหรือพิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์แล้วก็ช่วงของปลายไตรมาสอาจจะมีความห่างกันเกิดขึ้นนะมีปัญหาบางอย่างทำให้ค่อนข้างห่างกันเกิดขึ้นเนาะทีนี้ขอดูฝั่งเขาหน่อยนะคะสถานการณ์ความรักฝั่งของเขา3ดาบ Strength โอเค King of Wands แล้วก็ เก้าถ้วยเนาะชาวธาตุไฟค่อนข้างเด่นหรือชาวธาตุไฟค่อนข้างที่จะโดดเด่นในฝั่งของเขาหรือมีอิทธิพลต่อเขานะคะเมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ก็บอกเลยว่ามีตัวเลือกไหมมี นะคะมีในลักษณะของตัวเลือกนะคะแล้วก็เป็นจุดที่เขารู้สึกว่า เขายังเลือกไม่ได้อะ นึกออกไหมว่าเขาก็ชอบคุณ อีกคนนึงเขาก็รู้สึกชอบเหมือนกันนะคะเขารู้สึกว่าเขาอยากจะเป็นฝ่ายที่ control หรือ เป็นฝ่ายที่ control ความสัมพันธ์น่ะ นะคะเขาอยากที่จะยื้อหรืออยากที่จะง้อคุณนะแต่บางทีเขาก็รู้สึกว่า คุณต้องการเขาหรือเปล่า ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะ เพราะถ้าเขารู้สึกว่าคุณต้องการเขาอยู่ เขาก็จะยื้อต่อแต่ถ้าเขารู้สึกว่าคุณไม่ต้องการเขาแล้ว เขาก็อาจจะเลือกที่จะปล่อยไปนะคะเลือกที่จะหันหลังหรือปล่อยไปเนาะ ต่อไปขยายสถานการณ์ความรักเพิ่มเติม ฝันร้ายนะคะกับดัก คุณวางกับดักบางอย่างหรือคุณอาจจะติดกับดักบางอย่างก็ได้ซึ่งกับดักอันนั้นน่าจะหมายถึงเรื่องของ การจับได้ ว่า เขาโกหกนะเขามีตัวเลือกอีกคนหนึ่งหรือมีบางอย่างที่ปกปิดคุณอยู่ถึงแม้ว่าคุณจะชอบเขามากนะเป็นเหมือน sweetheart แต่บางทีอ่ะ มันอาจจะถึงจุดที่เราจะต้องทำบางอย่างเพื่อตัวเราเองบ้างหรือเปล่าเพื่อที่เราจะได้รักตัวเองบ้างหรือเปล่าริเริ่มบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะได้หลุดจากฝันร้ายหรือความ toxic โดยที่มาจากตัวเขาไหม นะคะ ฝั่งเขาล่ะ สถานการณ์ความรักเพิ่มเติมกลั่นแกล้งบูลลี่ gossip นะคะ ดวงชะตาเขาก็ดูดวงเหมือนกันนะ เขาก็เป็นสายดูดวงเหมือนกันนะเนี่ยเอาจริงๆแล้วอะพักผ่อน เขาก็เหนื่อยเอาจริงๆเขาก็เหนื่อย แต่เขาก็อยากยื้อนะ แต่ถ้าเขาอย่างที่บอกว่าถ้าเขารู้สึกว่า คุณน่ะ ไม่ได้ชอบเขาแล้ว หรือไม่ได้รู้สึกกับเขาแล้ว เขาก็เลือกที่จะปล่อย เพราะเขาก็ไม่อยากจะดิ้นรนอะไรในความสัมพันธ์มาก อะไรที่จะเป็นไปก็ให้เป็นไป นะคะ อะไรที่อยากจะอยู่กับเขา ก็ให้อยู่ตรงนั้น แต่อะไรที่อยากที่จะไป ก็แปลได้ว่า ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องฝืน พูดง่ายๆว่าเขาก็ไม่อยากจะฝืนแล้วเหมือนกัน ต่อไปนะคะ ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณบ้าง เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ Page of Pentacles 7 ดาบ เขารู้นะ เขารู้นะว่าคุณก็ส่องเขา และเขาก็ส่องคุณเหมือนกัน นะคะ เขาก็ส่องคุณเหมือนกัน และเขาก็คิดว่าคุณน่าจะรู้ว่าเขาก็มีตัวเลือกเข้ามา ไม่ใช่ว่าเขาไม่จริงจังหรือซีเรียสกับความสัมพันธ์นะ เขาก็ซีเรียส แต่ประเด็นก็คือเขาเลือกไม่ได้ เขายังเลือกไม่ได้ นะคะ เขายังหาจุดที่แบบ ตัดสินไม่ได้ว่าเขาจะเลือกคนไหน ระหว่างคุณกับอีกคนเขาจะเลือกใครดี กับคุณเขาก็รู้สึกดีๆกับคุณนะคะ เขาก็รู้สึกรักคุณเหมือนกัน อบอุ่นใจ สบายใจเวลาคุยกับคุณ แต่แค่ยังเลือกไม่ได้ มีคนที่ถูกใจสองคนน่ะ แล้วเขาก็คิดว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ มีโอกาสที่จะมีช้อยส์จะเลือกได้ ฝั่งคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขา 6ไม้เท้า 10ไม้เท้า 10เหรียญ คุณน่ะจริงจังกว่าเขาเยอะนะคะ คุณมีเป้าหมายชัดเจนว่าคุณอยากคอมมิตเมนต์นะ คุณอยากได้ความมั่นคง คุณอยากได้ความชัดเจน คุณอยากจะเคลียร์ คุณอยากจะเปิดใจคุยแล้วก็เคลียร์กับเขานะคะ ว่าจะเอายังไง จะไปยังไงกันต่อ แต่สิ่งที่คุณได้รับ คุณรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณหนักใจ เป็นคำโกหก หรือเป็นคำที่พูดไม่จริงใจ หรือเป็นคำหลอกลวง หรือเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกว่า แถไปวันๆนะคะ หรือเป็น feeling ที่คุณรู้สึกว่าเขากักคุณ หรือเขาต้องการที่จะเก็บคุณเอาไว้นะคะ เดี๋ยวขอดูความรู้สึกลึกๆของเขาหน่อย ความรู้สึกลึกๆของเขา ฉัน absolutely in love with you นะคะ คือแบบฉันรักเธอนะ ฉันแบบชอบเธอจริงๆ แบบจริงๆ absolutely อย่างแท้ true นะคะ I lie awake thinking about our future เขาก็คิดเกี่ยวกับ อนาคตของเราเหมือนกันนะคะ เขาก็คิดเกี่ยวกับอนาคตของเราเช่นเดียวกันนะ แต่ว่าความสุขของเขามันก็เป็นสิ่งที่สำคัญคือ my priority ของเขา priority ของเขานะคะ คือ เขาก็อยากที่จะ make sure ว่าใครที่เป็นความสุขของเขามากที่สุด หรือใครที่เขาจะตอบโจทย์เขาได้มากที่สุดเช่นกันน่ะ ทีนี้นะคะบทสรุป บทสรุป Justice นะคะ Empress Queen of Swords สองดาบ จะมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสาร แต่ท้ายที่สุดแล้วก็ต้องตัดสินใจ เพราะคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ไม่รู้จะไปทางไหน จะซ้ายหรือจะขวา คุณอาจจะตัดสินใจจบในบางคน หรือบางคนอาจจะมีการตัดสินใจที่จะห่างออกมาก่อน ยังไม่ได้จบ แต่ห่างออกมา ห่างก็คล้ายๆจบแหละบางคน แต่มองว่า มันไม่จบเพราะว่าอะไร เพราะว่าหลังจากห่างเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้คุยกันอีกอะเปิดใจ การเปิดใจที่จะคุยกัน เปิดใจที่จะเข้าใจในทั้งสองฝ่ายนะคะ ไพ่ Release Your Ex นะคะ คือ Clear Energy อะ หรือไพ่จะแนะนำว่าเคลียร์เขาออกไปก็ได้ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่แฮปปี้แล้ว ถ้าคุณรู้สึกว่า คุณเห็นอนาคตแล้วว่าเขาไม่น่าจะเลือกเรา หรือ ทำไมฉันจะต้องเป็นฝ่ายถูกเลือก ในเมื่อฉันก็สามารถเลือกได้เช่นเดียวกัน อะไรอย่างเงี้ย Let your friend help you นะคะ คุณมีเพื่อนนะ มีเพื่อนที่เข้าใจคุณ มีเพื่อนที่อยู่เคียงข้างคุณนะคะ หรือมีเพื่อนที่อาจจะช่วยในเรื่องของการตัดสินใจของคุณนะคะ แต่เลือกดีๆ ไม่ใช่เพื่อนทุกคนที่จะ get feeling ของคุณเนาะ โอเค part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ คนมีคู่ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักเนาะ โอเค ไพ่ในฝั่งของคุณนะคะ Queen of Wands Death โอเค 5 ไม้เท้า Page of Wands นะคะ แล้วก็ 6 ดาบนะ โอ้ ค่อนข้างตึงพอสมควรเลยนะคะ สำหรับคนมีคู่เนี่ย ชาวธาตุไฟนะ ค่อนข้างโดดเด่น อาจจะมี energy ธาตุไฟเข้ามาค่อนข้างเยอะในฝั่งของตัวคุณนะคะ หรือว่าดีกว่าชาวธาตุไฟ หรือชาวธาตุไฟค่อนข้างมีอิทธิพลต่อคุณ หรือเป็นในเรื่องของการงานนะคะ เมษสิงห์ธนูที่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ บางคนอาจจะงานเยอะมาก จนไม่มีเวลาให้กับความสัมพันธ์ นะคะ หรือ energy ธาตุไฟค่อนข้างเยอะ คือหงุดหงิดง่าย หรือใช้อารมณ์ในเรื่องของอารมณ์ในการตัดสินนะคะ ระวังในเรื่องของปากเสียงค่อนข้าง หนักหน่วงพอสมควรเลยนะคะ ถกเถียงกันไปหาข้อสรุปไม่ได้นะคะ ความสัมพันธ์อยู่ในจุดที่แบบ แตกหักได้เลยนะสำหรับบางคนนะคะ มีโอกาสที่อาจจะแตกหักหรือไปต่อกันไม่ได้นะคะ สุดท้ายเราจะมีความห่างเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ยื้อได้ยากนะคะ ต่างคนต่างไม่ยอม ไม่มีใครยอมใคร ไม่มีใครยอมอ่อนเลยนะคะ ทีนี้ขอดูฝั่งเขาหน่อย สถานการณ์ความรักในฝั่งเขาเป็นยังไง Judgment นะคะ King of Cups ฝั่งเขาเป็นน้ำ ฝั่งคุณเป็นไฟ Emperor แต่เขาก็ไม่ยอมนะ ไม่ใช่แปลว่าธาตุน้ำมันจะยอม ธาตุน้ำจะแปลได้อีกอย่างหนึ่ง ในข้อเสียก็คือว่า เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะ ขึ้นขึ้นลงลงเหมือนกัน ก็คือไม่นิ่ง ใจไม่นิ่งนะคะ ใจก็ไม่ค่อยจะนิ่งเท่าไหร่ เห็นไหม ขึ้นขึ้นลงลงแล้วเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะ แล้วเขารู้สึกว่าเขาเองก็พยายามที่จะปรับตัวแล้วนะ พยายามจะประคับประคองความสัมพันธ์ แล้วพยายามที่จะแบบ balance ตัวเองด้วย balance ในความสัมพันธ์ด้วย แต่ว่า มันก็ไม่ได้อะแต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะทำให้สถานการณ์ดีขึ้นหรือกระเตื้องขึ้นเท่าไหร่ เพราะว่าลึกๆของเขาตัวเขาเองก็ค่อนข้างที่จะไม่ยอมเท่าไหร่แล้วเหมือนกัน นะคะก็ไม่ใช่คนที่จะยอมทุกเรื่องเหมือนกันไงนึกออกไหม นะคะหรืออาจจะดีกับชาวต่างชาติคนที่อายุค่อนข้างแตกต่างกันเยอะหรือเป็นผู้ใหญ่พอสมควรด้วยก็ได้นะคะ ฝั่งเขาก็รู้สึกว่าในขณะที่ มีปัญหาตรงเนี้ย เขารู้สึกว่ามัน toxic ละเริ่ม toxic ละ นะคะเขาจะใช้เวลาอยู่กับสังคมของเขาเพื่อนฝูงของเขานะคะหรือสังคมที่เขาจะทำให้เขารู้สึก happy หรือติดสังคมติดเพื่อนก็ได้นะคะจนอาจจะไม่ได้โฟกัสที่ความสัมพันธ์ขนาดนั้นแล้วอะ เนาะขยายหน่อย ขยายหน่อยฝั่งคุณนะคะป่วยนะคะงานงอกรู้สึกว่าแบบความสัมพันธ์แบบอุบัติเหตุอันนี้คือพูดถึงความสัมพันธ์เนาะค่อนข้างจะหนักหน่วงพอสมควรเลยนะคะ marriage บางคนมีในเรื่องของการแต่งงานนะคะหรือบางคนมีแผนเกี่ยวกับจะแต่งงานอยู่แล้วแต่อาจจะต้องมีการหยุดชะงักบางสิ่งบางอย่างไว้อยู่ นะคะหรือความสัมพันธ์จะเป็นฟีลค่อนข้างที่จะชะงักพอสมควรนะคะงานก็คือหมายถึงว่าฝั่งคุณอาจจะต้อง รับ damage ค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะ หรือ เป็นฝ่ายรับหลายๆอย่างในความสัมพันธ์ค่อนข้างเยอะเพราะว่าดูจากหน้าไพ่แล้วฝั่งของเขาก็น่าจะชิลนะ ไม่รับฟังอะไรเลยนะฝั่งของเขาว่าชนภัยนะคะคุมขังแล้วก็ขุนเชิดนะคะเขารู้สึกว่าคนที่จะ control นะ ไม่ฝั่งเขาก็ฝั่งคุณอะมีคนที่ถูก control อยู่ ถูกควบคุมอยู่แต่ไม่อยากที่จะถูกควบคุมไม่อยากที่จะถูก control หรือคุมขังหรือจะต้อง follow กฎเกณฑ์บางอย่างที่คนหนึ่งตั้งขึ้นเพื่อความสบายใจฝ่ายเดียวของใครบางคน นะคะอย่างเช่น คุณ control เขา อย่าแบบติดเพื่อนเยอะสินู่นนั่นนี่เยอะสิเข้าใจคุณหน่อยนู่นนั่นนี่เพื่อความสบายใจของคุณเนี่ยเขารู้สึกว่าแล้วความสบายใจของเขาล่ะเขาก็อยากที่จะใช้เวลาอยู่กับเพื่อนฝูงบ้างนะคะอยากใช้เวลานู่นนั่นนี่ที่เขาสบายใจบ้างอะไรอย่างเงี้ย นะคะ คือต่างคนต่างไม่ยอมกันอะพูดง่ายๆต่อไปความคิดความรู้สึก ที่เขามีต่อคุณนะคะ King of Wands 9 ดาบ 3 ไม้เท้า เขารู้สึกว่า คุณค่อนข้างถดถอยนะคะแล้วความสัมพันธ์มันมีดราม่าค่อนข้างเยอะ มีความเครียดมีความวิตกกังวลเขาเองก็เครียดนะเขาเองก็กังวลใจแล้วก็ไม่สบายใจ เจ็บปวดเหมือนกันในทุกๆครั้งที่มีการพูดจาทิ่มแทงใจกัน เขาเองก็เหนื่อยเขาเองก็เบื่อ จะจบไหม ถ้าจบก็ได้นะ แค่รอให้พูดมาแค่รอให้ตัดสินใจมา แค่นั้นนะคะเขาเองก็เหนื่อยคุณเองเขาก็รู้สึกว่าคุณเองก็เหนื่อยเหมือนกันอะไรเงี้ย นะคะ ฝั่งคุณล่ะคะคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา6ถ้วย คุณน่ะ รู้สึกว่าคุณอยากจะยื้อนะ คุณอยากจะง้อเขาเหมือนกันนะ มีพันธนาการที่คุณเองก็ตัดเขาไม่ได้ หรือยังมีเยื่อใย หรือคุณเองก็กังวลเกี่ยวกับเรื่องของมือที่สาม หรือคุณกังวลว่าเขาจะมีในเรื่องของบุคคลที่สามหรือเปล่า มีพันธนาการหรือเปล่า นะคะ แต่ในความรู้สึกตรงนี้มองว่าใครจะยื้อมากที่สุด มองว่าจะเป็นคุณ ดังนั้นคนที่อยากจะยื้อหรือคนที่อยากที่จะให้ความสัมพันธ์นี้อยู่ก็ต้องเป็นฝ่ายที่จะยอม เป็นฝ่ายที่จะอ่อน และเป็นฝ่ายที่จะง้อนะคะ ไม่ใช่เป็นฝ่ายที่จะดึงเกม นะ ขอดูความรู้สึกลึกๆของเขาหน่อย ความรู้สึกลึกๆของเขา ถ้าฉันถาม ว่าคุณจะอยู่ คุณจะจากไปไหม ถ้าฉันบอกว่า คุณจะอยู่ตรงนี้ไหม แล้วคุณจะไปหรือเปล่า เขาจะยึดประมาณนี้ หรือเราจะยังไง หรือเราจะไปยังไง ฉันยังไม่อยากมองคุณตอนเนี้ย ฉันยังไม่อยากที่จะเจอคุณนะคะตอนเนี้ย ฉันขอแบบ ให้คุณไปเคลียร์ตัวเองก่อนไหมอะ ให้คุณไปเคลียร์ energy ตัวเองก่อนหรือเปล่านะคะ Time to ground yourself นะ ไปแบบว่า เคลียร์ตัวเองก่อนดีกว่านะคะ แล้วพร้อมแล้วค่อยมาคุยกัน ขอดูบทสรุปนะคะ บทสรุป คนมีคู่ คนมีคู่นะคะ King of Swords โอเค คุณจะต้องใช้สติเยอะๆ แล้วก็ ลดในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก ใช้เหตุและผลเยอะๆ แล้วก็เรื่องของจุดยืนน่ะ มีได้นะ แต่บางทีเราอาจจะมีจนเราลืมฟังจุดยืนของอีกคนไป ลืมฟังเหตุและผลของอีกคนไป ยึดติดอีโก้ของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ตามนะคะ ยึดติดอีโก้ของตัวเองมากจนเกินไป เพียงแค่บางที reach out ก็คือเหมือนแบบ ยื่นมือออกไปหรือยอมอ่อนลงอะที่จะง้อ บางทีความสัมพันธ์มันอาจจะมันมีโอกาสที่จะกลับมาดีกระเตื้องขึ้นกว่านี้ได้อะนะคะ จริงๆ It's safe for you to love นะคะ healing family issue นะ honeymoon ลดลงแล้วลองเติมความหวานไหมดูมันมีอะไรที่มันมีความตึงแล้วก็อารมณ์ร้อนๆเยอะ นะคะ ลองเติมอะไรที่ความสัมพันธ์ควรที่จะมีไหม ความสัมพันธ์ปกติควรจะมีอย่างเช่นความอ่อนโยน ความอ่อนหวาน นะคะ หรือความอ่อนลง ถ้าเขาไม่เริ่มก็เริ่มจากเราก็ได้ นะคะ เพราะเราไปสั่งเขาไม่ได้อยู่แล้ว นะคะ หรือเราจะไปแบบสะกดจิตให้เขาทำมันก็ไม่ได้ ถ้าอะไรที่ง่ายที่สุดคือเริ่มจากตัวเรา ก็ลองไหม นะคะ ถ้าคุณอยากให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อเนาะ โอเคค่ะ คลิปของพฤษภก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ